พร้อมแล้วก็พอกัน ตั้งใจฟัง แล้วก็ นั่งตามสบายของกายของเรา แล้วก็ ให้กำหนดดูตัวเอง อย่าส่งจิต มาหาหลวงปู่ ให้ดูตนเอง คำว่าตน ในที่นี้ หมายถึงดวงจิตดวงใจของใครของเรา เนี่ย ขณะนี้เวลานี้ บางคนก็ คงจะไม่ ยังไม่เห็นตน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะให้ พวกเรามาปฏิบัติ สร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลเพื่อ จะตามหาตนของตน ให้มันรู้ให้มันเห็น พระพุทธเจ้าท่านว่า ผู้ใดเห็นตนผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต คำว่าตนในที่นี้ก็หมายถึงดวงจิตดวงใจ ดวงจิตดวงใจนี่มันเป็นนามธรรม มันไม่มีรูปร่างไม่มีรูปไม่มีร่างไม่มีตนไม่ตัว เก็บไข้ได้ป่วยไม่เป็น นะ ถ้ามีเฉพาะ ตั้งแต่ดวงจิตดวงใจ อันนี้ที่มันเก็บไข้ได้ป่วย มาเกี่ยวกับ ก้อนสกลกายตนตัวของพวกเราเนี่ยอันนี้มัน เป็นสภาวะ ธาตุต่างหากแยกออกมาจากจิตจากใจของพวกเรา มันมีธาตุทั้งสี่รวมกันอยู่ในก้อนสกลกายของพวกเราเนี่ย มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมรวมกันอยู่นี่ ของใครของเรา ดินน้ำลมไฟอันนี้ สรุปแล้วจริงๆแล้วถ้าเขาไปถึงความจริงแล้ว มันไม่ใช่ของเรา หรือเขาถ้าลึกเข้าไปถึงความจริงจริงๆแล้วมันก็ไม่เป็นของใครของมีประจำโลกอยู่นี่คืออะไร คือดินน้ำไฟลมมันรวมนี่ แต่ที่แท้ว่า มาเกิดเป็นสัตว์เป็นบุคคลขึ้นมาเพื่อรวมเข้ามาเป็นตัวเป็นตนอันนี้ ธาตุดิน มีรูปเป็นร่างขึ้นมาเนี่ยธาตุดินเป็นสมบัติธาตุดินเป็นสมบัติของบิดา ธาตุน้ำเป็นสมบัติของมารดา ธาตุไฟก็ให้ความอบอุ่น ธาตุลมอากาศพัดไปพัดมา ให้ก้อนธาตุทั้งสี่ ประชุมกันตั้งอยู่ได้ชั่วขณะขณะเท่านั้นสุดท้ายมันก็จะแตก เพราะฉะนั้นจะว่า มันเป็นสมบัติของบิดามารดาที่เพราะฉะนั้นท่านจะว่าผู้ใช้เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ตนของตน ผู้ใช้ไม่เป็นเป็นบาปเป็นกรรม ไปเหยียบย่ำทำลาย ไม่ยกพ่อยกแม่ไว้ที่สูง ไม่กราบไม่ไหว้ ไม่เคารพกราบไหว้บูชา หรือ มีฉะนั้นบางคนก็ไปทำลาย ไปผูกคอตายไปยิงตัวตายมันไม่ได้ยิงตนมันไม่ได้ผูกคอตนเองมันไปทำลายสมบัติของบิดามารดา เพราะฉะนั้นมันจะกรรมหนัก ถ้าใครไปทำลงไปแล้วนี่ ล่วงเกินลงไปแล้ว ถ้าเป็นครั้งแรก ยังเหลืออีกปุ่น499 ชาติ เกิดมาแต่ละชาติแต่ละครั้งแต่ละลำดับมันเป็นไปเองของมันมันจะโดนบันดาลให้ฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นให้พวกเราสองวันระวังถึงแม้ว่าทุกขนาดไหนก็อย่าไปทำลาย ลงไปแล้วคิดว่ามันจะสบาย ทำลายกายนั่นแหละมันไม่สบาย มันยิ่งประกันใหญ่ เพราะฉะนั้น เวลาจะทำอะไรท่านจะเคย ไหว้ครูนี่ก่อนนะโม หรือ ในเวลานี้ขณะนี้ที่หลวงปู่จะแสดงธรรมต้องขึ้นนะโมนี่ก่อนที่ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่นะนี่คือมารดา โมนี่คือบิดา ต่อไปกับภะคะวะโตภะคะวะโตอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหะโตท่านเป็นพระอรหันต์สัมมาท่านตรัสรู้ชอบแล้ว สัมพุทธัสสะทัศนะท่านเห็นชอบแล้ว ท่านเห็นอะไร ท่านเห็นธรรมท่านเห็นอริยสัจธรรมทั้งสี่ อริยสัจธรรมทั้งสี่ ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ไหนอริยสัจธรรมทั้งสี่พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้า เสด็จเข้าสู่พระปรินิพพานไปหมดแล้ว อยู่ที่ไหน สุดท้ายก็อยู่ตกลงอยู่กับพวกเรา อริยธรรมทั้งสี่นะ อริยะกับแปลว่าประเสริฐสัจจะแปลว่าของจริง คืออะไร คือทุกข์หนึ่ง สมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิดที่หนึ่ง นิโรธคือความดับทุกข์ที่หนึ่ง ทุกข์สมุทัยนิโรธ ทำสามข้อนี่แหละมันเป็นหนทาง เข้าไปดับทุกข์จะว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค หนทางเข้าไปดับทุกข์ท่านให้ชื่อว่ามรรคมรรคเลยคือหนทางเข้าไปดับทุกข์ ดับที่ไหนมัน ดับตรงที่มันเกิด มันเกิดทุกข์มันเกิดที่ไหน มันเกิดขึ้นจากเหตุจากตัวสมุทัยจะถามว่าตัวสมุทัยเหตุทุกข์เกิดอยู่ที่ไหนที่นี่ ก็คือดวงจิตดวงใจของพวกเราที่มันลุ่มหลงนี่แหละ แล้วก็วัตถุที่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทุกข์เกิดก็คือก้อนสกลกายนี่นั่นแหละเนี่ย ก้อนสกลกายของพวกเราเนี่ยมันเป็นก้อนสมุทัยเป็นก้อนเหตุเป็นก้อนเหตุก้อนปัจจัยให้ทุกข์เกิดทั้งนั้น ที่นี่ ผู้ที่รับสุขรับทุกข์ ก็คือ จิตใจเป็นผู้รับเพราะจิตใจ หลงเข้าไปยึดวัตถุที่ทุกข์จะเกิดขึ้นตัวสมุทัยคือก้อนสกลกายจะว่าทุกข์สมุทัยนิโรธ ถ้าจิตใจใครก็ตามถ้าว่าผ่านทุกข์ก็ผ่านเหตุให้ทุกข์เกิดเข้าไปสงบหยุดนิ่งจิตใจว่างจากอารมณ์ไม่มีอะไรมีแต่ความว่างของจิตของใจเหลือแต่ ดวงธรรมเหลือแต่ดวงรูปนี่ท่านตรงนี้แหละถ้ามันลึกเข้าไปจริงๆ จน ไปถึงภพภูมิของจิตของใจจริงๆที่ท่านให้ชื่อให้นามว่าอัปปนาสมาธินี่ ถ้าใครก็ตามถ้าปฏิบัติไป จิตใจ สงบเข้าไปถึงจุดนี้ได้นั่นละ ในความรู้สึกของจิตของใจ ของใครก็ตาม มันความคิดความเห็นของจิตของใจว่าร่างกายกับจิตใจนี่มันจะแยกกันทันทีไม่มีใครบอกจะรู้เองเช่นเองปัจจตัง มันจะรู้เองถ้าจิตสงบเข้าไปได้ นี่ จะถามว่าธาตุดินที่นี่ย้อนกลับมาอีกว่าจะถามว่าธาตุดินอยู่กับพวกเรา ธาตุดินอยู่ตรงไหน คืออะไรตรงไหนเนี่ยบางคนจะไม่เข้าใจ ธาตุดินก็มี ผมขนเล็บฟันหนังเยื่อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกตับปอดไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่านี่เป็นธาตุดินสมบัติของบิดา สมบัติของมารดา น้ำดีน้ำเสลดน้ำหนองน้ำเลือดน้ำเหงื่อน้ำมันข้นน้ำลายน้ำมูด น้ำไขข้อน้ำมูดนี่เป็นสมบัติของมารดา นี่ที่นี่กับธาตุไฟ ไฟยากายให้อบอุ่นไฟยากายให้ทรุดโทรมไฟยากายให้กระวนกระวาย ไฟเผาอาหารให้ย่อย นี่คือธาตุไฟ ธาตุลม ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องล่าง ลมในท้อง ลมในไส้ ลมพัดไปตามตัว ลมหายใจเข้าออกนั่น สรุปแล้วอยู่ในก้อนสกลกายของพวกเราไม่มีเท่านี้มีของสี่อย่างเท่านี้ ที่นี่ที่มองเห็นด้วยตาเนื้อเราธรรมดาธรรมดานี่ มีแต่น้ำกับดิน เป็นวัตถุที่มองเห็นด้วยตา ธาตุไฟ ก็เป็นนามธรรม ไฟก็ไม่มีตนมีตัวความร้อนไม่มีตนมีตัวอันนี้รัศมีมันต่างหากแสงมันต่างหาก ไฟก็เป็นนามธรรมไม่มีตนมีตัว ลมก็เป็นนามธรรมไม่มีตนมีตัว จิตใจของพวกเราก็ เป็นนามธรรมเหมือนกันไม่มีตนมีตัว แต่ว่า มันมายึดเอาก้อนสกลกายว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นคนมันก็ ทุกข์จึงเกิดขึ้นเวทนาจะเกิดขึ้น เวทนาคือความเสบยหรือความเสบยของจิตของใจ ทั้งสุขทั้งทุกข์และทั้งเฉยๆจึงว่าท่านจึงว่าเวทนาก็มี สุขเวทนาคือความสุขเกิดขึ้นถึงจิตใจ ทุกขเวทนาคือความทุกข์ความเก็บปวดรวดเร้านี่ความทนได้ยาก อุเบกขาเวทนา จิตใจเฉยๆอยู่ ไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์เป็นกลางๆอยู่นี่ก็เป็นเวทนาความเสบยของจิตของใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นสรุปแล้ว นี่มรรคข้อแรกมรรคข้อที่สองมัน สัมมาสังกัปโป ดำริออกจากกาย ดำริออกจากกายหาทางทิ้งกาย เอาดำริออกจากกายดำริออกจากกาม ก้อนสกลกายของพวกเราหมดทั้งก้อนนี่ละก้อนกาม นอกนั้นก็ วัตถุเข้าของเงินทอง สมบัติทั้งหลายแหล่อยู่ในโลกมีแต่กามทั้งนั้น มีแต่กาม กามตัวนี้ มันมีทั้งคุณ มันมีทั้งโทษ โทษมันก็มหันต์ คุณมันก็อนันต์ถ้าไม่มีกามพวกเราก็ไม่ได้เกิดนั่น ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เป็นทุกข์ที่นี่เพราะฉะนั้นจึงท่าน สวดธรรมจักรอยู่เมื่อเช้านี่ชาติปีทุกขานี่ชาติปีทุกขาชราปีทุกขาพยาธิปีทุกขามรณะปีทุกขังโสกปาลิเทวาทุกขโทมนัสสุปายาสาปีทุกขาอปิเยหิสัพปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิสังดาลาภติตัมปีทุกขังสังคิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขา อีดังโคปนาภิกขเวดุขะสมุทโยอริยสัจจังมันเป็นตัวสมุทัยเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดผลนั่นน่ะ สรุปแล้วก้อนสกลกายของพวกเราอวัยวะทุกส่วน ทั้งอาการ32เนี่ยแต่ละข้อละข้อละข้อเป็นตัวเหตุเป็นตัวปัจจัย ให้ทุกข์เกิดทั้งนั้นถ้ามันไม่ปกติ ไม่ปกติมันมีคนมีการ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือเป็นเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละมันเกิดขึ้นเพราะมันมีกายทีนี้เมื่อ พวกเรา มาปฏิบัติมาถอนจิตเอามาถอนกายออกจากจิตถอนจิตออกจากกาย มาปฏิบัติทำจิตใจของตนให้เป็นเอกเทศจน ให้มันแยกออก แยกกันให้ ทำความรู้สึกครับทำความเข้าใจให้มันชัดเจนจริงๆน่ะรู้ว่ากายกับจิตเป็นคนละอย่างนะตรงนี้ล่ะจากนี้ไปล่ะมัน จะปฏิบัติให้ถูกต้องที มันจะไม่ ทำความชั่วเสียหายใส่ตนของตน ที่นี่ มันจะวกมาเกี่ยวกับศีลนี่ต่อไปที่นี่นั่นน่ะ ที่นี่ถ้าไม่รักษาศีลที่นี่ไม่รักษากาย ให้ปกติวาจาปกติ จิตใจปกติแล้วมันจะเป็นบาปเป็นกรรมถ้าเป็นบาปเป็นกรรมบาปกรรมมันนี่เราไม่ใช่ตามสนองสินี่ ทำสนองบันดาล ให้เกิดให้แก่ให้เก็บให้ตายบันดาลนั่นแหละถ้าเกิดขึ้นมาบางครั้งบางคราวก็ที่นี่ถ้า ไปทำความถ้าไม่รักษาศีลไปทำความชั่วเสียหายเสียตนของตน ที่นี่ก็ บางทีก็ ไปเข้าใจผิดว่า บาปก็ไม่มีบุญก็ไม่มีนรกก็ไม่มีสวรรค์ก็ไม่มีพรหมโลกก็ไม่มี พระนิพพานก็ไม่มีอย่างนี้แหละเข้าใจผิดทำความชั่วเสียหายจน ไม่รักษาปฏิบัติเมื่อเวลาแตกตายทำลายขันลงไปเลยล่ะกรรมชั่วที่ทำไว้แล้วนี่มันจะผลักดันจิตใจให้ไปเกิดในภูมิที่ต่ำภูมิที่ต่ำไปเกิดที่ไหนภูมิที่ต่ำไปเกิดในเมืองนรกไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นภูตผีปีศาจ อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนไม่ต้องสงสัยที่นี่ พวกนี้พวกเราผ่านมาหมดแล้วเพราะว่าชาติภพที่พวกเราเกิดมาถ้าย้อนหลังเป็นอดีตมันเป็นล้านล้านเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแล้ว มันผ่านมาหมดแล้วแต่มันจำไม่ได้เพราะตัวสัญญาความจำมันจำไม่ได้มันเกิดแล้วมันก็ดับของมัน เพราะฉะนั้นยังจะเกิดไปอีกข้างหน้าอีกต่อไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงมาสอนท่านให้หาหนทางให้มาอยู่ในการเกิดถ้าไม่เกิด รูปร่างกายไม่มี สุขและทุกข์มันก็ไม่มีกายไม่มีเวทนาไม่มีกายไม่มีสัญญาความจำได้หมายรู้ก็ไม่มีกายไม่มีสังขารความปรุงความแต่งความคิดความนึกจิตใจเสียใจก็ไม่มีกายไม่มีความรับทราบตา วิญญาณความรับทราบตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ไม่มีนั่น มันก็จะ ดับหมดไม่มีอะไร มันก็จะเหลือแต่ ดวงธรรมดวงธรรมก็คือดวงจิตนี่แหละ พวกเราอย่าไปเข้าใจว่า ดวงธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในท้องฟ้าอากาศมันไม่ใช่เลย คือดวงจิตดวงใจของพวกเราแต่มันยังไม่เป็น จิตใจยังไม่เป็นพระเพราะจิตใจยังไม่เห็นธรรม ไม่เห็นทุกข์ถึงจิตถึงใจไม่เห็นสุขถึงจิตถึงใจนั่นแหละเห็นโทษในการเกิดแก่เจ็บตายถึงจิตถึงใจจริงๆถ้าไม่เห็นจริงๆนั่นละจิตใจมัน เข้าใจถึงจิตถึงใจจริงๆตัวสักกายทิฏฐินี่ แล้วก็วิจิกิจฉาก็ไม่สงสัยว่าอะไรคือตน อะไรคือกาย แล้วก็ ตัวสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา ความสงสัยลังเล ก็ไม่สงสัยหรอกศีลพัตตปรมาส อะไรคือศีลนี่ก็ไม่สงสัยอีกศีลอยู่ตรงไหนก็ไม่สงสัยศีลก็คือดวงจิตดวงใจของพวกเราคือดวงรู้นี่ถ้ามันเป็นศีลถ้ามันเป็นศีลมันก็เป็นธรรมศีลกับธรรมก็อันเดียวกันนี่แหละศีลก็คือดวงจิตดวงใจ สติก็คือดวงจิตดวงใจสมาธิก็คือดวงจิตดวงใจปัญญาก็คือดวงจิตดวงใจเนี่ยมันอยู่จุดเดียวกันอยู่ที่เดียวกันนี่แหละ ส่วนธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมเนี่ยนะ ดินเขาก็ไม่รู้จักสุขจากทุกข์เลยน้ำก็ไม่รู้จักสุขจากทุกข์ไฟก็ไม่รู้จักสุขจากทุกข์ลมก็ไม่รู้จักสุขจากทุกข์ผู้ที่รู้สุขรู้ทุกข์ จิตใจอย่างเดียวเพราะฉะนั้นท่านจะให้มาปฏิบัติมาชำระจิตใจนี่แหละ ถอนดอกจากก้อนสกลกาย ทำได้จะทิ้งได้นี่มรรคข้อที่สองสัมมาสังกัปโปดำริออกจากกาย ห้ามทางทิ้งกายนั่นนี่มรรคข้อที่สองมรรคข้อที่สามกับข้อที่สี่ สัมมา สัมมากัมมันโตกับสัมมาอาชีโว สัมมากัมมันโต การงานการทำมาหาเลี้ยงชีพ ไม่ให้ไม่ไปกระทบตน และบุคคลอื่นสัตว์อื่นไม่ทำให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นเขาเดือดร้อนเขาเป็นทุกข์การทำมาหาเลี้ยงชีพการทำการทำงานไม่กระทบ แล้วก็สัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตไม่ชอบ การเลี้ยงชีวิตก็ไม่ให้มันไปกระทบตน และบุคคลคนอื่นสัตว์อื่นไม่ทำให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นเขาเดือดร้อนไม่ทำให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นเขาเป็นทุกข์ เนี่ยเมตตาสงสารซึ่งกันและกันนี่ นอนแล้วก็ อาหารการบริโภคการอยู่การกินนี่ก็ทำให้ถูกต้องของดิบดิบแดงแดงนี่เอาซกเล็กซกเล็กจงหนุกจงนางที่เขากินที่โยมชอบกันพวกเขาเอาเลือดไปทาริมฝีปากให้เป็นลิปสติกพวกมันก็ผิดหนทางของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน มัน ไม่เป็นสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตไม่ชอบนี่ประเภทอาหารเนื้อ ก็เหมือนกันเนื้อมนุษย์เนื้อมนุษย์เนื้อช้างเนื้อม้าเนื้อม้าเนื้อราชสีห์เนื้อหมีเนื้อเสือโคร่งเสือเหลืองเสือดาวเนื้องูพวกนี้ ถ้าใครไปล่วงเกินไปกินมันไม่ถูกหนทางมันไม่เป็นสัมมาอาชีโวมัน ไม่เป็นสัมมา อาชีโว ไม่ถูกตามมรรคหนทางของพระพุทธเจ้านี่ การค้าการขายก็เหมือนกันค้าขายมนุษย์ค้าขายสัตว์ที่มีชีวิต ให้เขาไปฆ่าเป็นอาหารค้าขายเครื่องดองของเมาค้าขาย สิ่งที่ผิด กฎหมายบ้านเมืองของเขาภาษีอากรของเขาเมืองพวกมันก็ผิดหมดผิดหนทางไม่ผิดจาก ผิดหนทาง แปลว่าเลี้ยงชีวิตไม่ชอบนี่สัมมากัมมันโตกับสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมที่ เพียรพยายาม ละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นต้นว่าฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามดื่มสุราเมรัยเครื่องดองของเมาพวกนี้ศีลห้านี่พยายาม ละบาปที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็พยายาม สร้างบุญกุศลให้เกิดขึ้น ภายในจิตใจของตนเองและก็พยายามรักษา บุญกุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้หมดไปสิ้นไปจากจิตจากใจเสื่อมไปจากจิตจากใจรักษาอนุรักษ์ไว้จึงว่า สัมมาวายโมสัมมาสติที่นี่ ให้ระลึกสิ่งที่มันเป็นบุญเป็นกุศลอย่าไประลึก สิ่ง ที่มันเป็นโทษเป็นบาปเป็นกรรมไประลึกพระไประลึกพยาบาทอาฆาตจองล้างจองผลาญบุคคลอื่นสัตว์อื่นแล้วไประลึกโลภเอาสิ่งของของบุคคลคนอื่นมาเป็นของของตนไประลึกนึกถึง ลัทธิอื่นศาสนาอื่นจากธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ก็ผิดเหมือนกัน สัมมาสติ นี่สัมมาสติสัมมาสมาธิบัดนี้ตั้งใจไว้ให้มันชอบว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วเสียหายเราจะไม่ ทำให้มันเกิดขึ้นมา ภายในจิตใจและร่างกายและจิตใจของพวกเรา ท่านจะให้ใส่ทำสองข้อว่า ทำคุ้มครองโลก หิริความละอายแก่ใจละอายต่อบาปต่อกรรม โอตปะความเกรงกลัวกลัวต่อบาปต่อกรรมสังวรระวังรักษาน้อยหนึ่งนิดหนึ่งนิดเดียวก็ไม่ให้มันเกิดขึ้นขึ้นชื่อว่าโทษขึ้นชื่อว่าบาปขึ้นชื่อว่ากรรมเพราะฉะนั้นจะว่ามรรคทั้งแปดนี่ละสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธินี่ ถ้าจะย่นลงมาเหลืออยู่สามก็คือศีลหนึ่งสมาธิหนึ่งปัญญาหนึ่งนี่นะ ที่นี่ศีลอยู่ที่ไหนที่ ศีลก็คือความรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยชื่อว่าศีล ที่นี่ก็ความรักษาจิตใจให้ตั้งมั่นเรียกว่าสมาธิ ความรอบรู้ในกองสังขารเรียกว่าปัญญา จะถามว่ากองสังขารอยู่ที่ไหน กองสังขารกองสังขารกองรูปร่างกายของพวกเรานั่งอยู่นี่ละ กองรูปนั่งอยู่นี่ โลกกองรูป กองที่หนึ่งกองสังขาร กองรูปมันมีธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมที่นี่ กองสังขาร นี่ เรียกว่ากองแล้ว กองรูป นี่กองที่หนึ่ง แล้วก็กองที่สองกองเวทนาความเจ็บปวดโรคร้าวความสุขความทุกข์กองที่สามกองสัญญาความจำได้หมายรู้ กองที่สี่ กองสังขาร ของความคิดความนึกความปรุงความแต่งความคิดความนึกดีใจเสียใจและสังขารร่างกายนี่เรียกว่ากองสังขารเรียกว่ากองทุกข์และก็กองวิญญาณอีก ความรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย และทางจิตใจนี่เป็นกองที่ห้าท่านเรียกว่าขันธ์ห้าเรียกว่ากองห้าเรียกว่ากองสังขารนี่เรียกว่าความรอบรู้ในกองสังขาร ได้ชื่อว่าปัญญานี่ รู้รอบรู้ภายนอกรู้ภายในเห็นภายนอกเห็นภายในจนจิตใจไม่เห็น ชัดเจนแจ่มแจ้งจริงๆนี่เรียกว่าปัญญาตาใจพุทธเจ้า ที่นี่ก็ ตัวปัญญาตาใจนี่แหละมันสำคัญจะแก้ตนออกจากกองทุกข์ออกจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายได้สรุปแล้วที่นี่ การปฏิบัติของพวกเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสรุปแล้วถ้าไปถึงที่สุดแล้วพระพุทธเจ้ามาสอนให้ไม่หยุดในการเกิดเท่านั้น ครับคำที่พวกเราพากันปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนี่ละ ให้ถึงซึ่ง พระนิพพานพ้นจากทุกข์พ้นจากความแก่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 ความเจ็บความตายคำที่พระนิพพานก็คือสับออกมาจากนิพพิทา นิพพิทาความเบื่อ เบื่อไหมเบื่ออะไรที่นี่ เบื่อกองทุกข์เนี่ยเบื่อรูปร่างกายตนเองนี่แหละ เบื่อรูปเบื่อเวทนาเบื่อสัญญาเบื่อสังขารเบื่อวิญญาณเบื่อกองทุกข์นี่ แล้วก็เบื่อจิตใจตนเองนี่ว่ามันหลงนี่ ถ้ามันเบื่อหน่ายมันก็คลายความกำหนัดยินดีในรูปร่างกายตนเองและรูปร่างรูปกายคนอื่นสัตว์อื่นและรูปอะไรก็แล้วแต่ขึ้นชื่อว่ารูปนั่นแหละมันจะเบื่อหน่ายว่า รูปพวกนี้มันทำให้เกิดสู่เกิดทุกข์มันทำให้เป็นทุกข์ให้เดือดเนื้อร้อนใจขึ้นชื่อว่ามันมีนั่นแหละเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายรูปเบื่อหน่ายเวทนาเบื่อหน่ายสัญญาเบื่อหน่ายสังขารเบื่อหน่ายวิญญาณนี่ก็เบื่อหน่ายจิตใจตนเองเนี่ยว่ามันหลงนี่เมื่อมันเบื่อหน่ายมันก็คลายความกำหนัดยินดีเมื่อมันคลายความกำหนัดยินดีกินมันก็พ้นนี่ มันจะไปพ้นอยู่ในท้องฟ้าอากาศพ้นไปจากรูปร่างกายของใครของเราเนี่ยนี่สรุปแล้วเมื่อจิตใจมันผ่านพ้น สำละ อวิชชาตัณหาที่ความลุ่มหลงออกจากจิตจากใจแล้วนี่สรุปแล้วก็ มาปฏิบัติทำตนของตนให้เป็นตนของตนมาทำตนของตนให้เป็นหนึ่งเท่านั้นละไม่ให้มันมีสองมาปฏิบัติทำจิตใจให้มันเป็นเอกเทศมันก็จบเลยนี่สรุปแล้วของดีที่สุดก็คือจิตใจของใครของเราอันบริสุทธิ์สรุปแล้วนี่สรุปแล้วในโลกของดีที่สุดก็คือดวงจิตดวงใจของใครของเราพวกเราอย่ามองข้ามตนเองว่า อย่ามองข้ามตรงนี้อย่าไปหาของดีอยู่ภายนอกจริงๆแล้วของดีที่สุดคือจิตใจอันบริสุทธิ์ของใครของเราเนี่ยให้ เราอย่าไปสงสัยว่าพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าเข้าสู่พระนิพพานไปหมดแล้วหมดมรรคหมดผลหมดมันไม่หมดมรรคมรรคก็คือหนทางปฏิบัติเข้าไป เข้า ปฏิบัติเข้าไป เข้าไปดับทุกข์คืออะไรล่ะก็คือศีลนั่นน่ะ ศีลกับสมาธิและกับปัญญานี่ มรรคทั้งแปดนี่ เนี่ยอริยสัจธรรมทั้งสี่หรือสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรมนี่ที่ยอดธรรมรวมเข้ามาอยู่ ธรรมสองหมวดนี่แหละเนี่ย รวมอยู่ที่นี่เนี่ย นี่จะไปสงสัยการปฏิบัติ ธรรมที่มันจะโผล่หน้าขึ้นมาให้เราดูให้รู้ ประโยคแรกก็คือทุกข์นั่นแหละเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าใช่ไหมทุกข์ควรกำหนดรู้ ควรรู้ควรดู ควรวิจัยวิจารณ์ ให้เห็นจริงตามความเป็นจริง จนกลัวว่าจิตใจมันจะถอนออก จากเหตุจากปัจจัย ที่นี่ตัวสมุทัยเหตุ ตัวสมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิดนี่ควรละควรปลงควรวางตัวสมุทัยนี่นิโรธควรทำให้แจ้ง นิโรธ นิโรธกับนิโรธศัพท์เดียวกันแหละถ้าไม่เห็นทุกข์มาก เมื่อไม่เห็นทุกข์มากมันก็จะเห็นทุกข์มากทั้งตัวเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านเห็นทุกข์ไม่ใช่น้อยๆหลักล้าน นั่นหลักล้าน ล้านล้านเป็นล้านล้าน เห็นทุกข์ก็เป็นล้านล้านเห็นเหตุทุกข์เกิดก็เป็นล้านล้านและเห็นนิโรธคือความดับทุกข์ก็เป็นล้านล้านเพราะฉะนั้นจิตใจของท่านจึงมันจะพ้นมันเต็มเมื่อจิตใจของท่านเต็มแล้วหรือพวกเราก็เหมือนกันถ้า มาปฏิบัติจิตใจให้มันเต็มเราจะอยากเป็นอะไรอีกที่นี่ จะอยากได้อะไรอีกจะอยากมีอะไรอีก ของดีที่สุดก็คือจิตดวงจิตดวงใจอันบริสุทธิ์ของใครของเราเพราะฉะนั้นให้ทำความเข้าใจอย่างนี้เพราะนั้นอย่าไปสงสัยการปฏิบัติให้พากันตั้งใจปฏิบัติถ้ามันไม่พ้นในชาติปัจจุบันก็ให้มันเป็นนิสัยเป็นปัจจัยต่อไปในอนาคตข้างหน้าให้มันเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาไม่ไปถือศาสนาอื่นลัทธิอื่นมาเป็นสรณะมาเป็นสรณะมาเป็นที่พึ่งเพราะฉะนั้นล่ะพระพุทธเจ้ามาตรัสในโลกไม่ใช่มีแต่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยองค์เดียวนี่นะ ที่ผ่านมาเป็นอดีตแล้ว อยู่ในพระสูตรสัมพุทเทน 3,584,192 พระพุทธเจ้าแล้ว มาตัดธรรมมันเดียวกันนี่ละมาสอนจิตสอนใจมาสอนจิตสอนใจสอนให้รู้จักตัวนี้ละอย่างเดียวกันนี่พุทธะก็คือตัวผู้รู้ธรรมะก็คือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสังฆะก็คือผู้ปฏิบัติเมื่อพวกเราปฏิบัติไปเมื่อจิตใจเห็นจริงตามความเป็นจริงแล้วจิตใจ เชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาแล้วนั่นแหละจิตใจจะเป็นพระพระนี่ไม่ได้อยู่กับผ้าเหลืองกับหัวโล้นอันนี้ก็จริงอยู่แต่ว่าเป็นพระสมมุติพระจริงๆล่ะคือดวงจิตดวงใจเป็นพระ พวกเราผมยาวๆ เครื่องแต่งตัวไม่จะกัดสีเป็นฆราวาสญาติโยมก็รู้ได้เห็นได้เหมือนกัน เป็นพระได้เหมือนกันเห็น อย่างพระโสดาบันนางวิสาขาแกไปสร้างโลกในลูก และลูกได้หลานเยอะแยะนั่นนี่แปลว่าเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาเลยถ้าจิตใจเป็นพระโสดา อย่างซ่าก็ย้อนกลับมาเกิดอีก7 ชาติถ้าชาติละ100 ปีก็700 ปี ก็ มีหวังที่จะพ้นจากทุกข์ไปได้พ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บ ไปได้ไม่ต้องสงสัยเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายแหละอย่าไปสงสัยในการประพฤติปฏิบัติมรรคคือหนทางปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญาที่นี่ก็ศีลอันใดที่นี่ศีลอันใดสมาธิอันนั้นสมาธิอันใดปัญญาอันนั้นปัญญาอันใดวิมุตติอันนั้นวิมุตติก็คือความหลุดพ้นนั่นแหละมันอยู่ที่เดียวกันเพราะฉะนั้นให้ทำความเข้าใจสรุปแล้วที่นี่ถ้าพวกเราทั้งหลายแหละถ้าอยากพ้นทุกข์ให้วางสุขในโลกว่าอยากพ้นโศกเศร้าโศกาให้วางสุขในรักสุขทุกนี้ของมีประจำโลกมนุษย์เศร้าโศกพอสุขสุขทั้งสองเมื่อละสุขละทุกข์ได้เหมือนใจปองไม่เศร้าหมองขุ่นมัวชั่วนิรันดร์อรหัตเอวังก็มีด้วยปากาลสานีไป